เคล็ดลับการดื่มกาแฟกับสิ่งนี้ที่จะทำให้คุณกลับมาผงาดได้อีกครั้งสำหรับผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไป วันนี้ผมขออนุญาตมาแบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแต่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับสุขภาพทางเพศของคุณลุงทุกท่านครับคุณลุงทราบไหมครับ เมื่อเข้าสู่วัย 50 ปีขึ้นไปร่างกายจะเริ่มผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงระบบไหลเวียนโลหิตก็ไม่ดีเท่าเมื่อก่อนแล้วนี่คือเหตุผลที่หลายท่านบ่นว่าความต้องการทางเพศลดลงการแข็งตัวไม่มั่นคงบางครั้งพยายามเท่าไหร่ก็ยังไม่สำเร็จปัญหานี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายเท่านั้นแต่ยังทำให้คุณลุงรู้สึกขาดความมั่นใจทางจิตใจอีกด้วยแต่เรื่องที่น่าประหลาดใจก็คือเพียงแค่คุณลุงรู้จักใช้กาแฟที่ดื่มอยู่ทุกวันอย่างถูกวิธีโดยเพิ่มส่วนผสมที่หาได้ง่ายๆในครัวเข้าไปกลไกการไหลเวียนโลหิตก็จะถูกกระตุ้นอย่างแรงฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติจะได้รับการสนับสนุนและความสามารถในการแข็งตัวก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่ไม่ใช่ยาไม่ใช่เคล็ดลับปากต่อปากที่ไร้เหตุผลแต่มันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์รองรับและผู้ป่วยของผมหลายท่านก็ได้นำไปใช้และประสบความสำเร็จแล้วผมขอเชิญคุณลุงทุกท่านอยู่จนจบวิดีโอนะครับเพราะในส่วนถัดไปผม จะเปิดเผยส่วนผสมลับนั้นคืออะไรและทำไมเมื่อนำมารวมกับกาแฟแล้วมันจึงกลายเป็นตัวช่วยสำคัญที่ช่วยให้ผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไปกลับมามีสมรรถภาพทางเพศที่แข็งแกร่งเหมือนวัยหนุ่มอีกครั้งก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลักผมอยากจะถามคุณลุงทุกท่านด้วยความจริงใจสักคำถามหนึ่งครับปีนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับและอาศัยอยู่ที่ไหน โปรดแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างเพื่อให้ช่องของเราได้รู้จักคุณลุงมากขึ้นนะครับหากเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์คุณลุงช่วยกดปุ่ม1ด้วยนะครับหากมีข้อเสนอแนะใดๆเพื่อให้ช่องบริการได้ดียิ่งขึ้นรบกวนกดปุ่ม2ให้ผมหน่อยนะครับ เอาล่ะครับตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเคล็ดลับนี้อยู่ที่การผสมผสานส่วนผสมที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าแค่ดื่มกาแฟแล้วจะแข็งแรงหรือแค่เพิ่มอะไรเข้าไปก็สามารถปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศได้ปัญหาอยู่ที่การเลือกส่วนผสมที่เหมาะสมกับร่างกายของผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงเรื่องของสมรรถภาพทางเพศมี3จุดทองคำในร่างกายที่ทุกคนต้องใส่ใจเพราะมันเป็นตัวตัดสินโดยตรงต่อความสามารถในการแข็งตัวและความต้องการทางเพศ จุดทองคำที่1คือระบบไหลเวียนโลหิตการแข็งตัวของอวัยวะเพศนั้นแท้จริงแล้วไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้อแต่เกิดจากเลือดที่ไหลไปรวมตัวที่อวัยวะเพศเมื่อหลอดเลือดไหลเวียนดีเลือดก็จะมีแรงพอที่จะไหลเข้าสู่คอร์ปัสคาเวโนซัมความสามารถในการแข็งตัวก็จะมั่นคงกาแฟมีผลในการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตอยู่แล้วแต่ถ้าผสมกับส่วนผสมที่มีฤทธิ์ขยายหลอดเลือดประสิทธิภาพจะเพิ่มเป็น2เท่า ส่วนผสมเหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายอบอุ่นกระตุ้นการไหลเวียนทำให้เลือดไปรวมตัวถูกที่เร็วขึ้นและแรงขึ้น จุดทองคำที่2คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนี่คือกุญแจสำคัญที่กำหนดสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายหลังอายุ 50 ปีเทสโทสเตอโรนจะลดลงโดยเฉลี่ย 1% ต่อปีซึ่งนำไปสู่ปัญหาหลายอย่างความต้องการทางเพศลดลงการถึงจุดสุดยอดทำได้ยากหรือแม้แต่ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศส่วนผสมที่ช่วยสนับสนุนได้ดีที่สุดในที่นี้ก็คือน้ำผึ้งแท้ในน้ำผึ้งมีสังกะสีกรดอะมิโนและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อกระบวนการผลิตเทสโทสเตอโรนเมื่อดื่มกาแฟร่วมกับน้ำผึ้งร่างกายไม่เพียงแต่ได้รับพลังงานทันทีแต่ยังมีวัตถุดิบตามธรรมชาติเพื่อฟื้นฟู ฮอร์โมนเพศชายอีกด้วย จุดทองคำที่ 3 คือระบบประสาทส่วนกลางคุณลุงหลายท่านที่อายุเกิน 50 ปีไม่ได้มีปัญหาจากการขาดเลือดหรือขาดฮอร์โมนแต่เกิดจากระบบประสาทที่ตอบสนองช้า สัญญาณจากสมองไปถึงอวัยวะเพศไม่ไวเหมือนเมื่อก่อนคาเฟอีนในกาแฟมีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาททำให้ความตื่นตัวเพิ่มขึ้นและปรับปรุงปฏิกิริยาตอบสนองทางเพศหากเติมอบเชยหรือขิงเล็กน้อยกลไกนี้จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นช่วยให้สมองและอวัยวะเพศทำงานประสานกันได้อย่างลงตัว3จุดทองคำนี้คือหลักฐานของความแข็งแกร่งของผู้ชายหากมุ่งเน้นแต่การใช้ยาหรืออาหารเสริมโดยละเลยการผสมผสานตามธรรมชาติร่างกายก็จะยากที่จะได้รับประสิทธิภาพที่ยั่งยืนกาแฟเมื่อนำมาผสมผสานอย่างถูกต้องจะออกฤทธิ์พร้อมกันทั้ง3จุดเปิดทางให้เลือดไหลเวียนเสริมวัตถุดิบให้เทสโทสเตอโรนและปลุกระบบประสาท ผมเคยแนะนำผู้ป่วยหลายท่านให้ใช้วิธีนี้ดื่มกาแฟ1แก้วผสมกับน้ำผึ้งในตอนเช้าโดยเพิ่มค่ะ อิงหั่นบางๆ 2-3 ชิ้นหรือพะงอบเชยเล็กน้อยหลังจากทำตามอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหนึ่งคุณลุงส่วนใหญ่ตอบกลับมาว่ารู้สึกแข็งแรงขึ้นจิตใจแจ่มใสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสมรรถภาพทางเพศดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแข็งตัวดีและคงทนมากขึ้น สิ่งสำคัญคือวิธีนี้ปลอดภัยไม่ต้องกังวลเรื่องผลข้างเคียงเหมือนยาแผนปัจจุบันและทำได้ง่ายๆที่บ้านดังนั้นหากคุณลุงอยากจะฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศให้กลับมาเหมือนวัยหนุ่มอีกครั้งอย่าลืม3จุดทองคำนี้ระบบไหลเวียนโลหิตเทสโทสเตอโรนและระบบประสาทส่วนกลางเพียงแค่ถูกกระตุ้นเพราะ มากันด้วยกาแฟ1แก้วที่ผสมผสานส่วนผสมที่ถูกต้องสมรรถภาพก็จะกลับมาอย่างแน่นอนครับและต่อจากนี้ผมจะแนะนำรายละเอียดวิธีการผสมผสานกับส่วนผสมแต่ละชนิดครับ 1. กาแฟผสมกับน้ำผึ้งแท้ นี่ไม่ใช่แค่เพียงวิธีเปลี่ยนน้ำตาลในกาแฟยามเช้าเท่านั้นแต่เป็นวิธีแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริงที่ช่วยให้ผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไปกลับมามีสมรรถภาพที่แข็งแกร่งเมื่อพูดถึงประเด็นนี้โดยตรงการผสมผสานนี้จะส่งผลต่อกลไกสำคัญ 3 ประการพร้อมกันการไหลเวียนโลหิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและระบบประสาทส่วนกลาง 3 ปัจจัยนี้คือตัวตัดสินโดยตรงต่อความสามารถทางเพศ กาแฟมีคาเฟอีนซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่กระตุ้นระบบหัวใจและหลอดเลือดขยายหลอดเลือดส่วนปลายเพิ่มปริมาณเลือดไหลไปยังอวัยวะต่างๆซึ่งรวมถึงอวัยวะเพศชายด้วยเหตุนี้กาแฟเพียงอย่างเดียวก็สามารถช่วยปรับปรุงความสามารถในการแข็งตัวได้ในระดับหนึ่งอย่างไรก็ตามจุดอ่อนของกาแฟคือหากดื่มเปล่าๆร่างกายอาจเสียสมดุลน้ำตาลในเลือดได้ง่ายและระบบประสาทส่วนกลางก็อาจเข้าสู่ภาวะตึงเครียดได้อย่างรวดเร็วนี่คือบทบาทที่น้ำผึ้งแท้จะเข้ามามีส่วนช่วย ด้วยปริมาณกลูโคสและฟรุกโตสตามธรรมชาติน้ำผึ้งให้แหล่งพลังงานที่ยั่งยืนช่วยให้ร่างกายไม่หมดแรงหลังจากคาเฟอีนออกฤทธิ์พร้อมกันนี้น้ำผึ้งยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องผนังหลอดเลือดทำให้การไหลเวียนของเลือดมีความคงทนและแข็งแรงยิ่งขึ้น ประโยชน์ที่สำคัญอีกประการของน้ำผึ้งคือการสนับสนุนการผลิตเทสโทสเตอโรนหลังอายุ 50 ปีระดับเทสโทสเตอโรนที่ลดลงทำให้ความต้องการทางเพศลดลงและความสามารถในการแข็งตัวก็ไม่แข็งแกร่งอีกต่อไปในน้ำผึ้งมีสังกะสีวิตามิน B และกรดอะมิโนซึ่งเป็นวัตถุดิบที่จำเป็นสำหรับอัณฑะในการผลิตเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติเมื่อรวมกับกาแฟร่างกายจะได้รับการกระตุ้นให้ตื่นตัวและมีการไหลเวียนของเลือดพร้อมกับมีวัตถุดิบสำหรับฟื้นฟูฮอร์โมนเพศชายนี่อธิบายได้ว่าทำไมงานวิจัยหลายชิ้นจึงแสดงให้เห็นว่าน้ำผึ้งมีฤทธิ์เหมือนสารกระตุ้นตามธรรมชาติช่วยเพิ่มความต้องการทางเพศในผู้ชายสูงอายุ ไม่ เพียงแค่เลือดและฮอร์โมนเท่านั้นกาแฟผสมน้ำผึ้งยังส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทส่วนกลางคาเฟอีนกระตุ้นให้สมองหลั่งโดปามีนและเนพิเนฟรินซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับความตื่นเต้นการจดจ่อและความสุขในขณะที่น้ำผึ้งที่มีแหล่งพลังงานกลูโคสตามธรรมชาติจะให้เชื้อเพลิงที่บริสุทธิ์สำหรับเซลล์ประสาทให้ทำงานได้อย่างมั่นคงการรวมกันนี้เหมือนกับการมีทั้งประกายไฟและเชื้อเพลิงเพื่อให้เปลวไฟแห่งความตื่นเต้นลุกโชนและคงอยู่นานขึ้น ด้วยเหตุนี้สัญญาณจากสมองไปยังอวัยวะเพศจึงไวขึ้นปฏิกิริยาตอบสนองทางเพศจึงเร็วและแรงขึ้นข้อดีเพิ่มเติมคือการผสมผสานกาแฟและน้ำผึ้งยังช่วยลดความอ่อนล้าหลังมีเพศสัมพันธ์คุณลุงหลายท่านหลังอายุ 50 มักบ่นว่าหลังมีกิจกรรมแล้วร่างกายหมดแรงบางครั้งวันรุ่งขึ้นทำงานไม่ไหวน้ำผึ้งที่มีคุณสมบัติในการเติมพลังงานอย่างรวดเร็วร่วมกับคาเฟอีนที่ช่วยรักษาความตื่นตัวทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้ แล้วสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ปรับปรุงเรื่องบนเตียงเท่านั้นแต่ยังช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตประจำวันด้วย ในทางปฏิบัติหลายคนได้ทดลองใช้วิธีนี้ด้วยสูตรง่ายๆตอนเช้าชงกาแฟดำบริสุทธิ์1ถ้วยเติมน้ำผึ้งแท้1ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันแล้วดื่มตอนอุ่นๆหลังจากผ่านไปประมาณ 2-3 สัปดาห์พวกเขาพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนจิตใจเบิกบานสุขภาพแข็งแรงโดยเฉพาะชีวิตคู่ดีขึ้นมีหลายท่านเล่าว่าพวกเขาได้ความรู้สึกกระฉับกระเฉงเหมือนเมื่อยังหนุ่มกลับคืนมาไม่ต้องกังวลเรื่องล่มปากอ่าวหรือยังไม่ถึงตลาดก็หมดเงินอีกต่อไปแน่นอนว่าเพื่อให้ได้ผลในระยะยาวต้องระวังเรื่องปริมาณที่เหมาะสมควรดื่มเพียงวันละหน ถึง2แก้วเท่านั้นหลีกเลี่ยงการใช้มากเกินไปเพื่อป้องกันอาการนอนไม่หลับหรือหัวใจเต้นเร็วเกินไป สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องเลือกกาแฟบริสุทธิ์ที่ไม่ผสมสิ่งเจือปนและน้ำผึ้งแท้ที่ไม่ผสมน้ำตาลเคมีเมื่อวัตถุดิบ สะอาดและเป็นธรรมชาติร่างกายจึงจะสามารถดูดซึมคุณค่าของการผสมผสานนี้ได้อย่างเต็มที่สรุปคือกาแฟผสมน้ำผึ้งแท้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องดื่มที่อร่อยเท่านั้นแต่ยังเป็นวิธีธรรมชาติที่ปลอดภัยช่วยให้ผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไปปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตฟื้นฟูเทสโทสเตอโรนและกระตุ้นระบบประสาทนี่คือเคล็ดลับที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพในการรักษาความแข็งแกร่งและความมั่นใจในชีวิตสมรส 2.
กาแฟผสมกับอบเชย นี่คือการผสมผสานที่ดูเรียบง่าย แต่กลับให้ผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจต่อสุขภาพทางเพศของผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไป เมื่อพูดถึงประเด็นนี้โดยตรงการรวมกันนี้ไม่เพียงแต่สร้างรสชาติที่พิเศษอุ่นและน่ารื่นรมย์เท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบอย่างแรงต่อกลไกสำคัญ 3 ประการ คือ การไหลเวียนโลหิต ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน และระบบประสาทส่วนกลาง เมื่อกาแฟถูกรวมกับอบเชย ประสิทธิภาพจะยิ่งเพิ่มขึ้น อบเชยมีสารซินนามันดีไฮด์ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่ช่วยทำให้ร่างกายยอบอุ่น เพิ่มการไหลเวียนโลหิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณอุ้งเชิงกราน ด้วยเหตุนี้ เลือดจึงถูกส่งไปยังอวัยวะเพศได้เร็วขึ้น แข็งแรงขึ้น ช่วยให้การแข็งตัวเป็นไปตามธรรมชาติ และคงทนนอกเหนือจากการไหลเวียนโลหิตแล้ว อบเชยยังมีฤทธิ์ช่วยรักษาระดับเทสโทสเตอโรน หลังอายุ 50 ปีฮอร์โมนเพศชายที่ลดลงเป็นสาเหตุหลัก ที่ทำให้ความต้องการทางเพศลดลงและเกิดภาวะ นกเขาไม่ขันใน
งานวิจัยสมัยใหม่อบเชยถูกบันทึกว่าสามารถเพิ่มกิจกรรมของเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเทสโทสเตอโรนพร้อมทั้งจำกัดภาวะเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้อัณฑะทำงานลดลงเมื่อรวมกับกาแฟร่างกายจะได้รับการกระตุ้นจากคาเฟอีนพร้อมกับการสนับสนุนจากสารออกฤทธิ์ในอบเชยจากนั้นก็จะปรับปรุงฮอร์โมนเพศชายได้อย่างเป็นธรรมชาติและยั่งยืน จุดสำคัญอีกประการหนึ่งคือระบบประสาทส่วนกลางผู้ชายหลังวัย 50 มักประสบปัญหาปฏิกิริยาตอบสนองของระบบประสาทที่ช้าลงสัญญาณจากสมองไปยังอวัยวะเพศอ่อนแอลงทำให้การแข็งตัวไม่ไวต่อการกระตุ้นอีกต่อไปคาเฟอีนในกาแฟมีผลในการกระตุ้นเส้นประสาทอยู่แล้วช่วยเพิ่มความตื่นเต้นและการจดจ่อเมื่อรวมกับกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของอบเชยสมองจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างแข็งแกร่งอบเชยมีกลิ่นหอมอบอุ่นให้ความรู้สึกสบายใจพร้อมทั้งกระตุ้นการหลั่งเอนดอร์ฟินซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขช่วยให้จิตใจผ่อนคลายและกระตุ้นความต้องการทางเพศนี่คือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกตื่นตัวมากขึ้นเมื่อได้ดื่มกาแฟอบเชยไม่เพียงแต่ทางร่างกายเท่านั้นแต่ยังรวมถึงทางจิตใจด้วย ไม่เพียงเท่านั้นการรวมกันของกาแฟและอบเชยยังให้ประโยชน์ในการปกป้องสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดอบเชยมีความสามารถในการลดน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีและต้านการอักเสบของหลอดเลือดในขณะที่กาแฟช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานลดความเสี่ยงของโรคอ้วนซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้สมรรถภาพทางเพศอ่อนแอด้วยเหตุนี้การผสมผสานนี้จึงไม่เพียงแต่แก้ไขภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศในระดับผิวเผินเท่านั้นแต่ยังช่วยป้องกันโรคพื้นฐานที่ส่งผลโดยตรงต่อสมรรถภาพของผู้ชายอีกด้วยในทางปฏิบัติหลายคนใช้วิธีที่ง่ายมากกาแฟร้อน 1 แก้วเติมผงอบเชยครึ่งช้อนชาหรือแท่งอบเชยเล็กๆ1แท่งคนให้เข้ากันหลังจากการดื่มต่อเนื่องเป็นเวลา 2-3 สัปดาห์ร่างกายจะเริ่มรู้ สึกถึงการเปลี่ยนแปลงจิตใจปลอดโปร่งร่างกายอบอุ่นโดยเฉพาะความสามารถทางเพศดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดบางคนยังเล่าว่าด้วยกาแฟอบเชยพวกเขาไม่เพียงแต่รู้สึกตื่นเต้นในเรื่องบนเตียงมากขึ้นเท่านั้นแต่ยังรักษาสุขภาพโดยรวมได้ดีขึ้นเหนื่อยน้อยลงทำงานได้อย่างกระฉับกระเฉงอย่างไรก็ตามต้องจำไว้ว่าการผสมผสานทุกอย่างต้องมีปริมาณที่เหมาะสมการดื่มกาแฟมากเกินไปอาจทำให้มีอาการนอนไม่หลับหัวใจเต้นเร็วในขณะที่อบเชยหากใช้มากเกินไปอาจทำให้ตับร้อนหรือเกิดการระคายเคืองปริมาณที่แนะนำคือการดื่มกาแฟอบเชย 1-2 แก้ว ต่อวันแบบเจือจางปานกลางดื่มในตอนเช้าหรือช่วงบ่ายแก่ๆสิ่งสำคัญที่สุดคือการเลือกวัตถุดิบที่สะอาดกาแฟบริสุทธิ์ไม่ผสมสิ่งเจือปนและอบเชยแท้ไม่ผสมกลิ่นสังเคราะห์สรุปคือกาแฟผสมกับอบเชยคือการผสมผสานที่ยอดเยี่ยมระหว่างรสชาติและผลต่อสุขภาพมันช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตสนับสนุนการเพิ่มเทสโทสเตอโรน และกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางช่วยให้ผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไปกลับมามีความตื่นเต้นและสมรรถภาพที่แข็งแกร่งนี่คือเคล็ดลับที่เรียบง่ายเป็นธรรมชาติและทำได้ง่ายๆที่บ้านแต่สามารถนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตทางเพศและคุณภาพชีวิตสมรส 3. กาแฟผสมกับขิง นี่คือเคล็ดลับที่หลายคนคาดไม่ถึงแต่กลับให้ประสิทธิภาพที่แข็งแกร่งต่อสุขภาพทางเพศของผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไปหากาแฟ ถูกมองว่าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ช่วยให้ร่างกายตื่นตัวกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตขิงก็มีชื่อเสียงในด้านคุณสมบัติในการทำให้ร่างกายอบอุ่นขยายหลอดเลือดและต้านอนุมูลอิสระเมื่อวัตถุดิบทั้งสองนี้รวมกันประสิทธิภาพไม่เพียงแต่จะเสริมกันเท่านั้นแต่ยังช่วยชดเชยซึ่งกันและกันโดยส่งผลกระทบโดยตรงต่อกลไกสำคัญที่ช่วยปรับปรุงสมรรถภาพของผู้ชาย อันดับแรกต้องพูดถึงการไหลเวียนโลหิตซึ่งเป็นหลักฐานของการแข็งตัวทุกครั้งคาเฟอีนในกาแฟช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจเพิ่มปริมาณเลือดไหลเวียนและขยายหลอดเลือดส่วนปลายแต่ประสิทธิภาพนี้มักจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและหายไปได้ง่ายหากร่างกายตึงเครียดหรือหลอดเลือดหดตัวจากความเย็นขิงจึงเข้ามามีบทบาทที่ยอดเยี่ยมในเวลานี้สารออกฤทธิ์ซิงเจอรอนและโชกาออน ในขิงมีฤทธิ์ทำให้ร่างกายอบอุ่นส่งเสริมการขยายหลอดเลือดลดการหดเกร็งเมื่อรวมกับกาแฟการไหลเวียนของเลือดไม่เพียงแต่จะเพิ่มแรงดันเท่านั้นแต่ยังไหลเวียนได้อย่างราบรื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะไปรวมตัวที่บริเวณอุ้งเชิงกรานมากขึ้นด้วยเหตุนี้ความสามารถในการแข็งตัวจึงเป็นไปตามธรรมชาติรวดเร็วและคงอยู่ได้นานขึ้น จุดต่อไปคือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนหลังอายุ 50 ปีระดับเทสโทสเตอโรนที่ลดลงทำให้ผู้ชายรู้สึกเหนื่อยล้าความต้องการทางเพศลดลงและอวัยวะเพศไม่แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนขิงได้รับการพิสูจน์จากงานวิจัยหลายชิ้นว่ามีฤทธิ์ปรับปรุงการทำงานของอัณฑะเพิ่มกิจกรรมของเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตเทสโทสเตอโรนและลดภาวะเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เซลล์เป้าหมายเสื่อมลงในขณะที่กาแฟเสริมพลังงานทันทีขิงก็มีบทบาทในการปกป้องและกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนด้วยเหตุนี้ร่างกายจะมีทั้งแหล่งพลังงานในการทำงานและฟื้นฟูระดับเทสโทสเตอโรนได้อย่างเป็นธรรมชาติและยั่งยืน ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งคือระบบประสาทส่วนกลางผู้ชายหลายคนหลังวัย 50 ประสบปัญหาที่สัญญาณจากสมองไปยังอวัยวะเพศอ่อนแอลงทำให้การแข็งตัวที่ต้องการทำได้ยากคาเฟอีนในกาแฟมีชื่อเสียงในด้านการกระตุ้นให้สมองหลั่งโดปามีนซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่สร้างความรู้สึกตื่นเต้นเมื่อขิงถูกรวมเข้าด้วยจะเสริมด้วยฤทธิ์ที่ช่วยบรรเทาความตึงเครียดปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตในสมองและเพิ่มระดับเซโรโทนินทำให้จิตใจผ่อนคลายยิ่งขึ้นการประสานงานนี้สร้างสภาวะสมดุลระหว่างความตื่นเต้นและความผ่อนคลายทำให้ร่างกายรับการกระตุ้นทางเพศได้ง่ายขึ้นและตอบสนองได้ว่องไวขึ้น นอกเหนือจากผลกระทบโดยตรงต่อสมรรถภาพทางเพศแล้วกาแฟและขิงยังให้ประโยชน์ต่อสุขภาพอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับสมรรถภาพของผู้ชายขิงมีคุณสมบัติต้านการอักเสบต้านเชื้อแบคทีเรียช่วยในการย่อยหารและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันส่วนกาแฟช่วยปรับปรุงการเผาผลาญลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 และโรคอ้วนซึ่งเป็นโรคพื้นฐานที่มักส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสมรรถภาพทางเพศเมื่อรวมกันวัตถุดิบทั้งสองนี้ไม่เพียงแต่แก้ไขอาการบ่นบอกล่างให้ฟังเท่านั้นแต่ยังจัดการกับปัจจัยรากเหง้าที่ทำให้สมรรถภาพของผู้ชายลดลงในทางปฏิบัติสูตรง่ายมากกาแฟร้อน1ถ้วยเติมขิงสดหั่นบางๆ 2-3 ชิ้นหรือผงขิงเล็กน้อยคนให้เข้ากันแล้วดื่มเพียงแค่ดื่มต่อเนื่องในระยะเวลาสั้นๆร่างกายก็จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนตื่นตัวในตอนเช้าร่างกายอบอุ่นพลังงานเต็มเปี่ยมและชีวิตบนเตียงดีขึ้นบางคนยังเล่าว่าพวกเขาไม่เพียงแต่แข็งแกร่งขึ้นเมื่อมีกิจกรรมเท่านั้นแต่ยังเหนื่อยน้อยลงหลังมีกิจกรรมกล้ามเนื้อกระชับและจิตใจแจ่มใสมากขึ้นอย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องปริมาณและเวลาในการบริโภคไม่ควรดื่มเกินวันละ2แก้วเพื่อ ป้องกันอาการนอนไม่หลับหรือหัวใจเต้นเร็วเกินไปสำหรับขิงเพียงแค่ 2-3 ชิ้นบางๆ หรือผงเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วหลีกเลี่ยงการใช้มากเกินไป เพราะอาจทำให้ร่างกายร้อนในหรือระคายเคืองกระเพาะอาหารเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือตอนเช้า หรือช่วงบ่ายแก่ๆเมื่อร่างกายต้องการพลังงานและความตื่นตัวมากที่สุดสรุปคือกาแฟผสมกับขิงเป็นวิธีแก้ปัญหาตามธรรมชาติที่ปลอดภัยทำได้ง่ายส่งผลกระทบโดยตรงต่อกลไกสำคัญ 3 ประการ เพิ่มการไหลเวียนโลหิต กระตุ้นการผลิตเทสโทสเตอโรนและปรับปรุงปฏิกิริยาตอบสนองของระบบประสาทนี่ไม่ใช่แค่ เครื่องดื่มที่อร่อยเท่านั้นแต่ยังเป็นเคล็ดลับที่ช่วยให้ผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไปรักษาความแข็งแกร่งความมั่นใจและความกระฉับกระเฉงเปิดประตูสู่การฟื้นฟูสมรรถภาพเหมือนวัยหนุ่ม 4. ประโยชน์โดยรวมสำหรับผู้ชายเมื่อใช้กาแฟร่วมกับวัตถุดิบธรรมชาติอย่างถูกวิธี การใช้กาแฟร่วมกับวัตถุดิบธรรมชาติเช่นน้ำผึ้งอบเชยหรือขิงไม่ได้จำกัดอยู่แค่การปรับปรุงความสามารถในการแข็งตัวเท่านั้นในความเป็นจริงนี่คือวิธีการที่ส่งผลกระทบอย่างครอบคลุมต่อหลายด้านของสุขภาพนำมาซึ่งประโยชน์ที่ยั่งยืนสำหรับผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไปซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายเริ่มเข้าสู่ภาวะการลดลงของพลังชีวิต จุดเด่นแรกคือการเพิ่มเทสโทสเตอโรนตามธรรมชาติฮอร์โมนเพศชายนี้ถือเป็นเชื้อเพลิงของสมรรถภาพผู้ชายเมื่อเทสโทสเตอโรนอยู่ในระดับสูงความต้องการทางเพศจะแข็งแกร่งกล้ามเนื้อกระชับจิตใจมองโลกในแง่ดีและร่างกายเต็มไปด้วยพลังงานในทางกลับกันเมื่อลดลงผู้ชายมักจะประสบกับความเหนื่อยล้าเซื่องซึมและหมดความสนใจในเรื่องบนเตียงการผสมกาแฟกับน้ำผึ้งให้วัตถุดิบสำหรับกระบวนการผลิตฮอร์โมนในขณะที่อบเชยและขิงช่วยปกป้องอัณฑะลดพบ ภาวะเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันนี่คือการประสานงานตามธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายปรับสมดุลฮอร์โมนได้เองโดยไม่ต้องพึ่งยา ประโยชน์ที่ 2 คือการปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตความสามารถในการแข็งตัวขึ้นอยู่โดยตรงกับปริมาณเลือดที่ไหลไปยังอวัยวะเพศกาแฟด้วยคาเฟอีนได้ช่วยขยายหลอดเลือดเพิ่มแรงดันเลือดแต่เมื่อรวมกับขิงและอบเชยประสิทธิภาพนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณขิงทำให้ร่างกายอบอุ่นอบเชยกระตุ้นการไหลเวียนทั้งสองช่วยให้เลือดไหลไปรวมตัวที่บริเวณอุ้งเชิงกรานได้อย่างแข็งแกร่งและสม่ำเสมอ ด้วยเหตุนี้ภาวะยังไม่ทันได้รบก็ยอมแพ้หรือยังไม่ถึงตลาดก็หมดเงินจะลดลงอย่างมากนี่คือกลไกพื้นฐานในการแก้ไขภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศในผู้ชายสูงอายุ ประโยชน์สำคัญอีกประการคือการปรับปรุงการทำงานของระบบประสาทหลังอายุ 50 ปีระบบประสาทตอบสนองช้าลงสัญญาณจากสมองไปยังอวัยวะเพศไม่ว่องไวเหมือนก่อนคาเฟอีนในกาแฟกระตุ้นให้สมอง หลั่งโดปามีนสร้างความรู้สึกตื่นเต้นในขณะที่น้ำผึ้งให้พลังงานแก่เซลล์ประสาทขิงและอบเชยช่วยลดความตึงเครียดและเพิ่มการไหลเวียนโลหิตในสมองเมื่อกลไกทั้ง 3 ได้รับการสนับสนุนพร้อมกันสัญญาณประสาทจะชัดเจนปฏิกิริยาตอบสนองทางเพศจะว่องไวขึ้นจากนั้นจะช่วยให้ผู้ชายเกิดความตื่นเต้นและรักษาความสุขได้ง่ายขึ้น ไม่สามารถละเลยประโยชน์ของการเสริมสร้างสุขภาพโดยรวมได้นอกเหนือจากผลกระทบโดยตรงต่อสมรรถภาพทางเพศการผสมผสานกาแฟกับน้ำผึ้งขิงและอบเชยยังช่วยลดการอักเสบปรับปรุงการย่อยอาหารรักษาเสถียรภาพของน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีและป้องกันโรคอ้วนซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงอันดับต้นๆที่ทำให้สมรรถภาพทางเพศอ่อนแอร่างกายที่แข็งแรงหลอดเลือดที่โล่งและฮอร์โมนที่สมดุลคือหลักฐานในการรักษาสมรรถภาพในระยะยาว นอกจากนี้ประโยชน์ทางจิตใจก็มีค่าอย่างยิ่ง เมื่อฮอร์โมนคงที่เลือดไหลเวียนดีและระบบประสาทว่องไวผู้ชายจะรู้สึกมั่นใจในชีวิตสมรสมากขึ้นความมั่นใจนี้ไม่เพียงแต่ปรับปรุงความสุขในครอบครัวเท่านั้นแต่ยังแผ่ขยายไปสู่การทำงานและความสัมพันธ์ทางสังคมผู้ชายที่เต็มไปด้วยพลังชีวิตจิตใจมองโลกในแง่ดีย่อมสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งน่าดึงดูดและเต็มไปด้วยชีวิตชีวาในทางปฏิบัติหลายคนใช้วิธีง่ายๆเป็นนิสัยทุกเช้ากาแฟร้อน1แก้วผสมน้ำผึ้ง1ช้อนชาเติมผงอบเชยเล็กน้อยหรือขิงหั่นบางๆ 2-3 ชิ้นหลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์พวกเขาพบว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นนอนหลับได้ลึกขึ้นจิตใจเบิกบานโดยเฉพาะความสามารถทางเพศดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนี่ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาชั่วคราวแต่เป็นการดูแลสุขภาพในระยะยาวปลอดภัยและประหยัด สรุปคือประโยชน์โดยรวมของกาแฟเมื่อรวมกับน้ำผึ้งอบเชยและขิงคือวิธีธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ที่ช่วยให้ผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไปเพิ่มเทสโทสเตอโรนปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตสนับสนุนระบบประสาทพร้อมทั้งยกระดับสุขภาพโดยรวมนี่คือหลักฐานที่มั่นคงในการรักษาความแข็งแกร่งความมั่นใจและความสุขทั้งในเรื่องบนเตียงและชีวิตประจำวัน สรุป กาแฟเมื่อนำมาผสมผสานอย่างถูกต้องกับวัตถุดิบเช่นน้ำผึ้งอบเชยหรือขิงจะไม่ได้เป็นเพียงเครื่องดื่มที่คุ้นเคยที่ช่วยให้ตื่นตัวเท่านั้นแต่ได้กลายเป็นเคล็ดลับที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติที่ช่วยให้ผู้ชายวัย 50 ปีขึ้นไปปรับปรุงสุขภาพทางเพศได้อย่างครอบคลุมตั้งแต่การสนับสนุนการเพิ่มเทสโทสเตอโรนการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตการกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางไปจนถึงการยกระดับสุขภาพโดยรวมทั้งหมดนี้ล้วนมีส่วนช่วยให้สมรรถภาพของผู้ชายกลับมาเหมือนวัยหนุ่มอีกครั้งนี่คือวิธีแก้ปัญหาที่นำไปใช้ได้ง่ายปลอดภัยใหม่ ณสิ้นเปลืองแต่ให้ประสิทธิภาพที่ยั่งยืนหากทำอย่างสม่ำเสมอทุกวันสิ่งสำคัญที่สุดคือเมื่อคุณลุงนำไปปฏิบัติควรระวังในการเลือกกาแฟที่สะอาดบริสุทธิ์น้ำผึ้งแท้อบเชยและขิงสดหรือผงที่บริสุทธิ์หลีกเลี่ยงการใช้ยาเกินขนาดดื่มวันละ 1-2 แก้วก็เพียงพอแล้วเพื่อให้ร่างกายดูดซึมและแสดงประสิทธิภาพสูงสุดโดยไม่เกิดผลข้างเคียงหากเห็นว่าการแบ่งปันนี้มีประโยชน์คุณลุงโปรดแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างแบ่งปันประสบการณ์หรือข้อสงสัยเพื่อให้ผมตอบเพิ่มเติมได้พร้อมกันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับสุขภาพและสมรรถภาพทางเพศตามธรรมชาติอื่นๆนะครับทุกความคิดเห็นและการสมัครสมาชิกของคุณลุงคือแรงจูงใจให้ผมนำข้อมูลที่มีค่ามาแบ่งปันต่อไปครับ